สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ปิดเสียงกัน วันนี้เรา ชื่อเกมเหี้ยอะไรไม่รู้ พวกกูอ่านไม่ออก โมเดิร์นอะไรวะ โมเดิร์นหายวะค่ะ ครับพี่ โอ้โหแม่ง มึงจะเล่นลำบากอะไรป่านนั้น อ๋อไอ้นี่ ไอ้นี่ เอาไปดิ คืออะไรวะต้องยิงอ่ะ ไปไม่ได้อ๋อ แป๊บนึงไอ้สัส กดแล้ว เฮ้ยสไน เก็บไม่ได้เหรอ ลูก แล้วดูว่า โอ้ อะไร แต่เกมนี้มัน ไอ้นี่ลำบากมาหน่อยนะครับคุณผู้ชม มึง เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูก มึงตาย เฮ้ยมันกระโดดขึ้นไม่ได้เหรอวะ เกมอะไรวะเนี่ย หลบหาพ่อมึงเหรอ หลบหาพ่อมึงเหรอ โอ้ย ไอสัตว์กูปาไปไหนนะ ปาทำไม เอา มึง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  เออ มึงสอนจบสักทีจะได้เล่น เป็นอะไรที่เบื่อมากเวลามันสอนเล่น โอ้ย yes yes เฮ้ย มีโฆษณาด้วยเหรอวะ ดูดูดูเขา อะไรเนี่ย ไอสัตว์กูจะใช้ปืนอื่น เสริมได้เหรอวะ ลำกล้อง ชิบหายแล้ว มันไม่ซื้อไม่ได้ แล้วต้องเชื่อตาม อะไรวะ มึงหมายถึงอะไรเนี่ย ไม่ถึงอะไรวะ โอ้แม่งแบบแปลกๆ เอาไอ้เหี้ยกูตาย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  มึงให้กูเล่นบอออนไลน์แล้วเหรอ อะไรของมึงเนี่ย กูตายไปหนึ่งแล้วยังยังไม่ทันเล่นเลย มา เราต้องแบบ สำรวจไอ้เหี้ยมันมือมึงมึงมึงเมื่อกี้ อะไรเนี่ย เมื่อกี้กูโดนพวกมึงฆ่า แล้ว ใครใครพ่อมึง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 คล้องมึงคล้องเหรอ ใช้ใช้ลูกซองแม่งเลย หวงได้ปะวะ มึงมึงมึงไปอยู่อะไรตรงนั้นไปอยู่อะไรตรงนั้น ตายเลย ภาพเกมอาจจะแหลกๆนิดนึงนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วย มึงพี่ ทำไมพื้นที่ต่อสู้มันเล็กแค่นี้วะ เฮ้ยดูหลังก่อน กูเห็นแล้ว ตายอีกแล้ว โอ้ อยากได้ลูกซองอ่ะ จริงๆผมได้แล้วไม่ใช่หรอวะ นี่ใช้ทางด้านของปืน ปืนนี้ อาจจะดูแลภาพอาจจะ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ ผมเสียงแหบด้วยมัน แคสเอ้าไอ้สัส เท่ว่ะ เกมนี้มันก็แปลกๆนะครับ ถ้ามัน วิ่งไปยิงไปไม่ได้เว้ย กูออกก่อนแล้ววะ ออกก่อนแล้ววะ ครับพี่อะไรเนี่ย กูเห็นแล้วกูอลังการ ครับพี่ครับ นิวมีด มีดใหม่อ่ะ เออ มีดกูกับมีดมึงก็เท่ากันนี่ โอ้ ผมใช้ลูกซองเลยอ่ะ มีสีด้วย ไอ้ยะ ผมว่าจะ แต่งสีไหม มันจะเป็นเอาสีชมพูเดี๋ยว มันเปลืองเงินเปล่า อุ้ยกูกด เออ ลูกซอง เท่จะได้ แล้วมันแต่งได้ป่าวะ แต่งยังไงวะ อ๋อหรือมันนี่ไม่ได้ ไปถึงแบบติดลำกล้องอ๋อไม่ได้ เอ้ยไม่ต้องหรอก เอ้ยติดเลยเพื่อความ เพื่อความเท่ของตัวปืน อ่ะ เฮ้ยอยากได้เนี่ย โอ้เท่อยากได้อยากได้โว้ย ครับเราสู้เลยดีกว่านะเพื่อเป็นการแบบไม่ไม่เสียเวลา เกมนี้ถือว่ามันอยู่ ในระดับหนึ่งสำหรับผม ไปแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย เอากะพี่ กูมันสายลูกซองน้อง มาดูนี่ ตามมา เพื่อน อะไร อะไร โอ้โห โอ้โห เข้าหลัง โอ้โห ฆ่าได้หนึ่ง กูฆ่าไปสองเลยเหรอ อะไรมันจะโหดแบบนั้น คือเพิ่มเลือดครับ เหมือนเป็นเซรั่มครับ ต้องฉีด มันจะเพิ่มเลือดไประดับหนึ่ง สองหนึ่งละไอ้เหี้ยนี่กูเพิ่งเริ่มเล่น เฮ้ยแต่ลูกนี่ จัด จัดว่าแจม ต้องระวัง เพื่อนตามมาเพื่อน ดูหลังให้ด้วย ฟึบ เฮ้ย เวลอัพ เวลอัพ อัพ เอา ครับสำหรับตอนนี้เราก็ ขอพอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ